กราบสวัสดีกับคุณลงไปในช่อง Dog TV ซึ่งเราก็ไม่ได้เจอกันตั้ง1 เดือน เพราะช่วงนี้ผมติดการศึกษามากๆแล้ว นั่นแหละครูให้การบ้านเยอะแถมติดเรียนเดี๋ยวฮะ ยังอยู่ป.5 เอง โอเคแล้วกดเริ่มกันเลยเกมนี้มันเป็นเกมทำอาหารโทกาโบกาสักอย่างนี่แหละ ผมเรียกคุณผู้หญิงก่อนเลย อูกาอูกา เราจะเอาอะไรให้เธอกินดิ แตงโม แตงโม เอา กิน กิน อร่อย เอา ข้าวโพด ข้าวโพด ข้าวโพดต้มกับที่ทอดเฟรนช์ฟรายคิดอะไรวะ แช่สักแป๊บหนึ่ง สุกแล้วอ่างกินเข้าไปกรอบกรอบกรอบ อู้น้ำแข็ง น้ำแข็ง น้ำแข็ง เอา กินเข้าไป มีอะไรก็กิน อู้ปลาหมึก อู้เอาไปหั่นก่อน ซาซิมิ มันมาทำซาซิมิ อ้าวปลาหมึกหายไปไหนวะ เอ้ยปลาหมึกหาย เวรกรรม ช่างมัน เอาปลาหมึก เอาซาซิมิมาให้คุณผู้หญิง เจ้าหมึกหาย เวรกรรมหมึกหาย เราทำหมูได้แล้วก็มาทำซอยจุแทนนะ โอเค เชื่อแล้ว ทำไม่ได้ นี่ เนื้อกี กระทะ กระทะทองแดง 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 มะเขือเทศ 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 ซอส ซอสพริก ซอสพริก ไอ้บนที่เหลือคนอื่นเขาเล่นดีๆ เล่นอย่างกับซาตาน เพราะว่าพวกเด็กๆ คือเขาไปเชื่อพวกข่าวปลอมที่แบบ เธอถูกจับ เธอถูกจับมัดเก้าอี้นะ แล้วก็เธอบังคับให้กิน ถ้าเกิดเธออ้วกออกมา เธอจะโดนลงโทษ บลาบลาบลา ข่าวปลอม โอเค สุกได้ที่ ทำน้ำผลไม้ให้นะ เอาน้ำเลยดิ น้ำแครอท ของโปรดใช่ไหมเอาไป เอาน้ำแต่ตรงนี้ต้องการแค่เมา ตรงนี้ต้องการแค่เราตรงไหนรักตรงไหนโทรอะไรตรงไหนล่องไม่ต้องเสียใจ เราต้องยัดกุ้งเข้าไปสินะนอนนี่อ๋อรู้แล้วทำไง ทำแบบนี้นี่ อ๋อ โอเคเติมน้ำเปล่าไป เสร็จแล้วคุณผู้หญิงเอารับไปกิน ซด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 เข้าไปซดซด ซด เฮ้ยเป็นไร โอเคนึกว่าเธอตายไปแล้ว ซดสิวะ ไม่ซด ช่างมัน ปล่อยพวกเรา ได้มีหลายเกมเลยนะ มันต้องใส่รหัสด้วย วันนี้ แจกรหัสเลย รหัสเนี่ยมันเล่นได้แต่มันต้องเสียตังค์บางอัน บางอันมันเสียตังค์ ไอเกมซูชิฟรีว่าไอเกม ซูชิผมเคยโดนไล่ออกอ่ะ โอ้โหยิ่งพูดยิ่งจำได้เคยโดนไล่ออก โอเค มันเคยโดนไล่ออกไงไอร้านซูชิน่ะ ไม่รู้ผมมาเข้าอะไร ไม่รู้ผมมาทำอะไรในเกมเด็กเนี่ย ไม่รู้ว่าผมมาทำอะไรในเกมเด็ก ว่าทะลอกใช้ผี มาเล่นแค่เกมนี้ว่าเกมอื่นมันเล่นไม่ได้ รีวิวอัสเอามา อ่านอังกฤษไม่ออกช่วยด้วย นี่ ในเกมซูชิหายไปไหนเลยวะ ล่าสุดมีแต่ภาค2ในเกมนี้เกมนี้มันเล่นฟรีอะ มาคุณผู้หญิงไปแล้ว ตาลุง ลุงสมศรี โหลุง อินเดียมาก อินเดียกินอะไรอินเดียกินสปาเกตตี้ บ้าเปล่าไอ้ชาย ปรุงรสหน่อยอินเดียแต่งตัวโคตรดีวันนี้ เดี๋ยวผมขอบอกข่าวอีกอย่างหนึ่ง ก็คือเดี๋ยวเร็วๆนี้ผมจะมีรายการใหม่ รายการล่าสุดก็ด็อกทีวีดูมีมใช่ไหม รอบนี้จะมารายการใหม่ รายการมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง เรื่องนี้ผมจะมาแบบ เล่า เกี่ยวกับสิ่งที่ผมเคยเจอมาที่มันดูน่าสนใจผมเอามาเล่าให้ฟัง ส่วนรีวิวของก็หายไปเลยช่วงนี้ ไว้ถ้าเกิดเจอของแปลกๆก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟัง โอเคนั่นก็คือปลานะ ปลา <coughs> เไส้กรอกไปหั่นแบบซูชิก่อน ที่ไส้กรอกหาย เปลี่ยนแล้วไส้กรอกหาย ว้าว Why so serious?
ไส้กรอกตำ หั่น บอกแล้วผมเคยเป็นพนักงานร้านซูชิมาก่อนต้องหั่นเละๆ หั่นไปหั่นมาทำไมมันเหลือแค่นี้วะ เป็นอะไรมึงว้าว้าว้าได้มึงเป็นอะไร ว้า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  กินดิบไปเลยแบบ อินเดีย ลุงอินเดียคนอินเดียเขากินอะไรกันวะ เขากินสตรีทฟู้ดไป อินเดีย มั่วแล้วกัน กินน้ำปลาป้ายอ่ะ ใช่ไหมวะใช่แหละ ปลาป้ายอ่ะ ของช่วงนี้ก็หายอย่างบ่อยแป๊บเดียวทำไมเหลือแค่นี้วะอีกอันนึงหายไปไหนลุงแอบกิน น้ำสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่อ๋อสตรอเบอรี่ ปิด นี่ก็คือน้ำผลไม้ของพวกเรา ชิม ทำไมคนเกมนี้มันไม่ค่อยดื่มน้ำกันวะเติมน้ำมันกลายเป็นนี่อยากกินน้ำโค้กใช่ไหม กลัวใช่ไหมล่ะมึงเห็นไหมน้ำจากซาตานเลยนะ น้ำจากนรก ได้น้ำโค้กแล้ว น้ำโค้กโกโก้ ไม่ใช่โค้กโกโก้ มันซดน้ำไงวะ เกมนี้คนมันซดน้ำไม่เป็นกันหรอวะ ซดสิวะ งั้นเอาเป็นว่าลุงได้ซดเรียบร้อยแล้ว เหยื่อรายต่อไปเอ้ยลูกค้าคนต่อไป เฮ้ย คุณเหมือนตัวในชาวเดอร์อ่ะมันชื่ออะไรนะ ช่างมัน ตัวคอยาวๆหน้าตาคล้ายแมว ส้มโอไหม
มีตัวที่แบบว่ามีเขา
เชี่ย อ้าปากน่ากลัวมาก อย่างลุงนี่น่าจะมาจากสัตว์โบราณนะโบราณเขากินอะไรพวกของดิบ ดูดิ มันกินพวกของดิบกัน
ลุงก็เข้าใจถึงความเป็นโบราณด้วยนะ
เราทั้งหมดนี้ไปหั่นก่อน เอาทั้งหมดนี้ไปหั่น เพื่อที่เราจะได้เนื้อสูตรเด็ดมา ตำ ลุงเขากินของดิบกันบอกแล้ว
มันจะมีคนจ้องจะเล่น
เอากระดูกมา อร่อยไหมล่ะลุงลุงเนี่ยชอบกินอันนี้ใช่ไหมเดี๋ยวปั่นน้ำให้กิน เอ๊ะลืมหั่นปลา ก่อน หน้าเปล่าแบบอย่าทำอะไรหนูเลยนะ คอขาด โอเคได้เวลาทำน้ำดึกดำบรรพ์ให้กิน นี่ดูท่าน่าจะเติบโตมาพร้อมกับไดโนเสาร์ใช่ไหม โอ้ใช่เลย
ไม่อะไรไม่รู้เพื่อน
ว้าวแซ่บหลายพี่น้อง เชิญรับประทานเลย ระวังติดคอลุง ลุงระวังติดคอลุง เออเลย ไม่เอาเหรอ มึงอิ่มแล้วเหรอ เฮ้ย แดกสิวะ มีอะไรก็แดกแดกเลยมึง ไม่แดกว่ะ ต้องมาปรุงรสก่อน โอ้โห ไม่เข้าใจความโบราณ สมัยก่อนเขาลำบากแค่ไหนหรือเปล่า เขาไม่มีกระทะมาทอดให้เองกินเนี่ย สมัยก่อนเขาลำบากนะ ต้องทอดให้เนี่ย เห็นไหม ต้องนั่งป้อนให้มันเนี่ย เกลียดที่ไหน ต้องนั่งป้อนให้อ่ะ อ่ะ เสร็จแล้ว พอใจยัง เออ พอใจแล้ว อ่ะ ซดซด อ่ะ ซด ไร้มารยาท โอเค เอาเป็นว่าซดน้ำเสร็จแล้ว โอเค งั้นก็สำหรับพอกันแค่นี้ก่อนนะครับผม ซึ่งก็คลิปนี้อาจจะสั้นไปหน่อย สั้นมากประมาณ 10 นาที โอเค งั้นก็พอแค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบาย แล้ววันนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามาดูมากเลยครับผม ก็ขอกราบคารวะเข้ามาดู Goodbye.